หนึ่งจุดเก้า ครับ เทอร์โบ FLEX pro นะครับ R สี่สาม ขีดสี่สิบห้า T เป็นตัว Pro ของ FLEX นะครับ ลูกนี้ใส่แทนไปเล่นๆก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาลูกนี้ขึ้น มาดูตอนเสร็จนะครับ จะรีวิวให้ดูอีกที คนอื่นนะ เสร็จแล้วครับ สี่สามขีดสี่ห้า T หนึ่งจุดเก้า ไม่มีคำว่ารอครับ แต่เน้นย้ำนะครับ ต้องเป็นรถไล่ข้างครบนะครับ ถ้ารถเดิม remap อย่างเดียวไม่ได้นะครับ นี้อยู่เกียร์สาม บูทมารอเลยขี่ง่ายครับ
Stop.
I want it, I got it. I want it, I got it. I want it, I got it.